لا إله إلا الله. محمد حبيب الله.
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้อยู่เหนือสุดของประเทศไทยนะครับ จะพาพี่น้องนะครับไปเยี่ยมชมพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ท่าขี้เหล็กนะครับ
เพื่อไปทำบัตรผ่านแดนพี่น้องจะต้องเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้น
ซึ่งแน่นอนนะครับก็จะต้องทำบัตร นะครับบัตรผ่านแดนนะครับซึ่งจะต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะครับ
ติดตัวไปตัวเพื่อความสะดวกในการทำบัตร
ก็เดินผ่านเข้าไปยังตม.นะครับ เพื่อจะแสดงบัตรผ่านแดนนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับ ก็จะเป็นช่องเป็นช่องนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้าไปในพื้นที่ประเทศพม่านะครับ ก็จะมี
จะเก็บค่าธรรมเนียม คนไทยคนละ 10 บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายในการผ่านแดนไปเที่ยวต่างประเทศ อยู่ที่ 40 บาทถ้วนนับจากชายแดนแม่สาย หลังจากข้ามแดนมาสู่ประเทศนี้นะครับ ต้องเตรียมใจไว้กับนักตื้อฝั่งนี้บอกว่าจะเป็นคนขับรถนำเที่ยวที่อาสาพานักท่องเที่ยว ไปเที่ยววัดวาอารามหรือชักชวนไปในทางที่เสียหายก็มีสิ่งดีๆก็เยอะครับ ก็ฝากพิจารณายับยั้งชั่งใจให้ดีก่อนตัดสินซื้อหาสิ่งใดนะครับจำเป็นจะต้องดูเงื่อนไขการนำกลับเข้ามาสู่ฝั่งไทยเราตัว หลังจากจับจ่ายซื้อสินค้านะครับ จนอิ่มหนำสำราญแล้วก็เดินทางไปเยือนมัสยิดชุมชนมุสลิมในพื้นที่ท่าขี้เหล็ก แวะเยี่ยมเยียนไต่ถามทุกสุขพี่น้องมุสลิมเรา ลักษณะชุมชนที่เห็นก็เหมือนกับชุมชนเมืองทั่วไปเพราะอยู่ติดกับถนนอยู่ใกล้ตลาดสามารถเดินไปได้สะดวก อาหารหาร้านสำหรับพี่น้องมุสลิมก็คงหากินได้บริเวณหน้ามัสยิด ราคาก็คงบะแปงครับ
บ้าน
ขายดีไหม
ขายดีไหม
ขายดีไหม พูดไทยได้ไหม <laughs> ไม่เป็นไร
ลูก
การก่อสร้างมัสยิดแห่งนี้นะครับ แกนนำส่วนใหญ่น่าจะเป็นมุสลิมพม่าเชื้อสายจีนสังเกตจากป้ายหน้ามัสยิด และในมัสยิดจะมีอักษรจีนปรากฏที่เห็นเด่นเป็นสง่า หาโอกาสคุยกับพี่น้องยากครับเพราะเวลาจำกัด มัสยิดที่นี่มีการเรียนการสอนศาสนาอิสลามขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ซึมซับอิสลาม และเป็นคนดีของสังคมต่อไปในอนาคต การจัดการเรียนการสอนค่อนข้างจะเข้มข้น การเดินทางคือการเรียนรู้เป็นประสบการณ์ได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา มีโอกาสได้เรียนรู้ มีโอกาสได้สัมผัส ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นสำคัญคือได้เชื่อมสัมพันธ์กับผู้คนบนผืนแผ่นดิน ด้วยความสัมพันธ์แห่งความเป็นพี่น้องและลูกหลานอาดัม รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติ
أعلى وأرفع.